วัดยานนาวา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ปัจจุบันตั้งอยู่ ณ ถนนเจริญกรุง แขวงยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร ได้รับการขึ้นทะเบียนประกาศเป็นโบราณสถานตามพระราชกิจจานุเบกษา วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2526 วัดยานนาวา ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันออก บริเวณใต้บ้านอู่ อันเป็นแหล่งต่ออู่สำเภา และซ่อมเรือสำเภาเมืองบางกอก เดิมมีนามว่า วัดคอกควาย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง แต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง ในสมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดคอกกระบือ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่ 1 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ มีขนาดเล็ก แทนพระอุโบสถเดิมที่ชำรุด ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างหมู่กุฏิสงฆ์ และให้ปฏิสังขรณ์พระอารามส่วนที่ทรุดโทรม กับทรงมีพระราชดำริว่าพระอุโบสถเดิมที่มีขนาดเล็ก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และขยายพระอุโบสถให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามวัดคอกกระบือว่า วัดยานนาวาราม สำหรับชื่อวัดยานนาวารามนี้ ต่อมาได้เลือนมาเป็น วัดยานนาวา ที่มีความหมายใกล้เคียงกับชื่อเดิม คือ วัดอันมีพาหนะดุจสำเภาในการที่จะนำพาเวไนยสัตว์ให้ข้ามโอฆสงสาร โบราณสถานต่างๆดังกล่าว มีประวัติและลักษณะสถาปัตยกรรมปรากฏโดยสังเขปดังนี้คือ พระอุโบสถ พระอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นฝีมือช่างชาวบ้านร่วมกันสร้าง มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ขนาด 5 ห้อง หลังคาลด2ชั้น ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกา หางหงส์ประดับกระจกสี หน้าบันทำด้วยไม้แกะสลัก ลงรักปิดทอง ประดับกระจกสีเป็นรูปเทพพนม มีเสาพาลัยย่อมุมไม้ 12 บัวหัวเสาเป็นรูปปั้นลงรักปิดทอง ประดับกระจกสี กรอบซุ้มประตูหน้าต่างพระอุโบสถทำเป็นรูปนาค บานประตูด้านนอกปิดทองรดน้ำเป็นรูปเสี้ยวกางยืนเหยียบสิงห์ ด้านในประตูเป็นภาพจิตรกรรมรูปกระทงใหญ่ที่มีใช้ในพิธีลอยพระประทีปในสมัยรัชกาลที่ 3 บานหน้าต่างด้านนอกปิดทองรดน้ำเป็นภาพเล่าเรื่องทศชาติ เป็นลายจิตรกรรมทศชาติ ส่วนด้านในบานหน้าต่างเป็นภาพจิตรกรรมรูปโถยาคู พระพุทธประติมาประธานและพระพุทธปฏิมาในพระอุโบสถเป็นพระปูนปั้นมีสี่องค์ดังนี้ องค์ที่หนึ่งเป็นพระประธานองค์ใหญ่ปางสมาธิแบบรัตนโกสินทร์ องค์ที่สองอยู่ด้านขวาเป็นพระปางมารวิชัย องค์ที่สามอยู่ด้านซ้ายเป็นพระปางมารวิชัย องค์ที่สี่เป็นพระปางสมาธิขนาดย่อม พระสำเภาพระเจดีย์ก่อสร้างด้วยการก่ออิฐถือปูน เป็นรูปเรือสำเภาเพื่อเป็นการรำลึกถึงความสำคัญของเมืองบางกอก อันเป็นศูนย์กลางการส่งออกในการต่อเรือสำเภาแบบจีนขาย ซึ่งมีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าเรือสำเภาจีนหัวขาว มีลักษณะคล้ายเรือสำเภาจีนแต้จิ๋ว หัวเรือหันสู่ทิศใต้ และปากแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนท้ายเรือหันไปทางทิศเหนือ หัวเรือแต่เดิมทำเป็นรูปคล้ายเสี้ยววงเดือนแบบใบมีดโกนของพระในสมัยก่อน แต่เมื่อมีการบูรณะใหม่ภายหลังเมื่อปีพุทธศักราช 2466 ทำให้มีลักษณะหัวเรือเปลี่ยนไป คล้ายรูปมีดดาบแทน บนเรือสำเภาเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ใหญ่หนึ่งองค์ เล็กหนึ่งองค์ ตรงกับบริเวณตำแหน่งเสากระโดงเรือแทนที่จะตั้งอยู่บนพื้นดินตามปกติ พระเจดีย์องค์ใหญ่เป็นพระเจดีย์ฐานย่อมุมไม้20 ส่วนพระเจดีย์องค์เล็กฐานย่อมุมไม้16 พระสำเภาพระเจดีย์วัดยานนาวาดังกล่าวนี้ เป็นศิลปกรรมในแบบขนบประเพณีสมัยรัชกาลที่ 3 ที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญมาก